Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Dari Nabi Nesta'in, walau kau, walau kuat, taatillah bila Nabi yang agung. Salamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kahwin, kahwin perni, kahwin pertandingan. Allah Subhanahuwataala. Jom, jom, jom. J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 om, jom. พี่น้องที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนประจำวันอาทิตย์ของสถาบันฮาดีกอตุลมอาริฟหรืออุทยานแห่งการเรียนรู้อัลฮัมดุลิลละกับความดีงามจงประสบกับพี่น้องที่ได้มาร่วมนั่งฟังการนสีหัดกันในทุกๆวันอาทิตย์ที่สถาบันฮาดีกอตุลมมอาริฟแห่งนี้หรือในานาม ของคนในชุมชนก็จะรู้จักกันว่าบาแลพ้นสุวรรณปรขอล้อทรงตอบแทนความดีงามให้กับเจ้าของสถานที่ที่ได้สละทั้งสถานที่และในเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆในการที่จะให้มีการเรียนการสอนขึ้นณนะสถานที่แห่งนี้เช่นเคยครับพี่น้องในทุกๆวันอาทิตย์กับการเรียนการสอนของสถาบันเดีกอตุนมออาลิฟของเรานั้นทำดและวันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึก ดีใจและก็รู้สึกได้รับเกียรตินะครับเพราะวันนี้เรามีบุคลากรท่านหนึ่งต้องขออนุญาตเอ่ยนามชื่อของท่านนะครับก็คือท่านสสคุณหมอซอเลนะครับซึ่งท่านก็เป็นคุณหมอที่มักจะมีเรื่องราวที่จะมานําเสนอกับพี่น้องผ่านทาง youtube โดยเฉพาะในเรื่องราวของสุขภาพนะครับคุณยายาซึ่งวันนี้ คุณยะายาซึ่งเป็นเลขาของกลุ่มก็ได้ดินเชิญท่านหมอสและมานกสถานที่แห่งนี้และเดี๋ยวในช่วงบ่ายนะครับพี่น้องนักเรียนนักศึกษาผู้ใหญ่ที่เรียนกันที่มัสยิดดอรอสซาดะนะครับวันนี้เราก็จะมีวิทยากรนะครับผู้ทรงความรู้โดยเฉพาะในด้านของสุขภาพท่านก็จะได้มีเ,เรื่องราวตา่างๆมาแนะนํากับพี่น้องในการปฏิบัติตัวเพื่อที่จะดูแลรักษาสุขภาพของเราแล้วก็ตามแบบอย่างที่ ศาส,สนาได้กําหนดด้วยวันนี้ก็คงจะได้รับฟังแต่เรื่องราวที่ดีๆกันนะครับใน,ในช่วงบ่ายพี่น้องก็สามารถติดตามได้ทางเพจของมัสยิดดาวรสอาดะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทาดูแลนะครับกลับมาพบกันกับในส่วนที่ผมคุณครูสุไลมารอเดรรับผิดชอบในเรื่องของการอ่านทบทวนอัลกุรอานกันแล้วก็วันนี้ก็จะได้มีหัวข้อหนึ่งที่จะได้มานําเสนอกับพี่น้องนั่นก็คือ กรณีต่างๆที่ไม่สมควรอ่านในอัลกุรอานนะครับหมายถึงสภาพการต่างๆวันนี้เราเรียนรู้กันในเรื่องอัลกุรอานเราเรียนแล้วเราอ่านกันฝึกอ่านกันหลายๆมิติที่เราได้เรียนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ไม่ควรละเลยแล้วก็ไม่ควรที่จะมองข้ามไปว่าสภาพการในการอ่านพระมาคัมภี์อัลกุรอานนั้นอย่างน้อยสุดเราก็ต้องรู้ว่าบางครั้งอาจจะไม่สมควรที่เราจะไปอ่านในสถานการณ์แบบนี้ บางครั้งก็อาจจะไม่มีความจําเป็นที่เรานั้นจะมาอ่านในช่วงเวลาตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันหลังจากที่ได้ทําการอ่านพระมาคัมภีร์อัลกุรอานกันก่อนในช่วงต้นชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาอ่านนะครับพระมาคัมภีร์อัลกุรอานไปพร้อมๆกันในสุรอ,อัลบากราะต่อเนื่องจากข่าวที่แล้วดังที่ได้นําเรียนกับพี่น้องว่าในช่วงแรกของการเรียนนั้น ผมก็จะนําเสนอในเรื่องราวของการอ่านก่อนแลวหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของอ,อัลกุรอานนะครับในแต่ละหัวข้อก็จะได้กําหนดมาในแต่ละสัปดาห์แล้วก็ในสัปดาห์ตัวต่อไปเนี่ยถ้าวันไหนครูมัดปีชาศินมาทับซีดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการอ่านแล้วคุณครูมูมัดก็จะทับซีดอธิบายขยายความให้กับพี่น้องที่ได้ติดตามรับฟังกันนะฮะอันดีแล้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม อ่านระว่ากัมพีอัลกุรานะฮะในสุร์อัลเากรอต์ตั้งแต่อายะที่58ถึงอายะที่69นะครับตวงนี้ก็จะอ่านทบทวนกันเยอะสักนิดนึงนะครับองศบิลลาฮิมินัชชัยตอนอุรวะยี بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت من الحثنة عشرة عينا قد علم كل أناس واشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تأسوا في الأرض مفسدين وإذ كنتم يا موسى لن نصبر على طعام لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا بآيات الله ويقتلون النبي بغير الحق ذلك بما أسره وكانوا يعتدون صدق الله العظيم تبقى <applause> الحمد لله راشد أملاك ลลอบสุฮาโนคุวตาอานั้นทรงมีความสัจจะมีความสัตย์จริงเสมอนะครับก็เช่นเคยนะครับพี่น้องในทุกๆวันอาทิตย์ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวของการเรียนในหัวข้อนะครับจัญญาบาร,รยาแห่งชาวอัลกุรอานก็จะได้มีการอ่านอัลกุรอานกันแบบน,นี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในเนื้อหาสาระที่ได้เตรียมไว้ พี่น้องครับวันนี้สิ่งที่จะได้มานำเสนอกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องจัญญามารยาทของการอ่านอักุราน,นั้นหัวข้อในวันนี้นะครับที่ผมได้เตรียมหัวข้อมาและจะได้นำมาเสนอกับพี่น้องนั้นก็คือกรณีต่างๆที่เรานั้นไม่สมควรอ่านอักุรานคำว่ากรณีต่างๆในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าสภาพการหรือสถานการณ์หรือเวลาหรือสถานที่ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้เราก็ควรที่จะต้องรู้และก็ทราบไว้ด้วยว่าในการอ่านอัลกุรอานนั้นเราสามารถอ่านได้ทุกที่นะครับแต่ก็มีในบางครั้งที่ไม่สมควรที่เราจะอ่านอัลกุรอานในสถานที่หรือบางเวลาหรือในสภาพการนั้นนะฮะฟัซลุนฟีอัฮวาลิลตะกรอหฟีฮิลกิรออัตุกรณีต่างๆที่ไม่สมควรอ่านอัลกุรอานนะครับ คุงทราบเถิดน,นะครับว่าแท้จริงหลักหลักการเดิมพี่น้องตามปกติของการอ่านเอาัลกุรอานนั้นถือเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้กระทําได้ในทุกที่ทุกเวลานอกจากในบางสภาพที่ศาสนาห้ามไม่ให้มีการอาาร่านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผู้เขียนนะครับได,ได้นำมาเสนอตรงนี้นะครับว่าในสภาพการต่างๆที่ศาส,สนาไม่ส่งเสริมให้เรา อ่านอัลกุรอานนั้นเราก็มาดูกันนะครับคือเป็นการมักมุรุกก็เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะในการอ่านอัลกุรอานในภาพของการในสภาพของการที่เรานั้นกําลังรู้กุศในการละหมาดันยาหมายความว่าอะไรเราก็ต้องแยกออกจากกันในเชิงว่าในเรื่องอิบาร์ดะเนี่ยในอิริยาบทในการอ่านในแต่ละอิริยาบทนั้นมันก็มีคําอ่านของมันที่คอสเฉพาะเรื่องนะครับส่วน ในการละหมานั้นอัลกุรอานนั้นก็จะถูกอ่านในระหว่างที่เรากําลังอยู่ในอิริยาบทของการยืนก็คือสัฟสติฮะซึ่งเป็นรูกฎของการละมานส่วนในการรูกวะเนี่ยมันก็จะมีคํากล่าวของมันนะฮานต์ลบบีย่างอัลซิวบิฮัมดีฮีแต่ว่าหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่สมควรในบางคนที่อาจจะ,ะนึกว่าจะเอาอัลกุรอานนั้นไปอ่านในระหว่างรูกวดังนั้นอันนี้คือเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งในตอนสุยูดก็ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในตอนนั่งแตช h าหูดตลอดเรื่อยไปนะครับในอิริยาบถอื่นๆขนาดกาลังลงนั่งละมานนอกจากการยืนดังนั้นในข้อความตรงนี้ก็เป็นที่ชัดเจนว่าไม่สมควรทั้งสิ้นเลยในระหว่างรูกัวสูยูดนั่งระหว่างสองซูยูดนั่งแตชอาหูดก็ดีเช่นเราอาจจะไปนึกทึกทักเอาเองอ่านอัตฮิยาเสร็จแล้วก็ เอาอัลกุรอานไปเสริมในการอาร่านตรงนี้ไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งคือไม่ควรที่จะทําในทุกอิริยาบถในการละหมาดนอกจากในการยืนนะครับแล้วก็ไม่สมควรมัโกโรุรนะครับสาหรับผู้ที่ละหมาดน,นั้นจะอา่านอัลกุรอานนอกเหนือจากการอาร่านอัลฟาติฮะสําหรับผู้ละหมาที่เป็นมะมูมในการละหมาที่อ่านดังในกรณีที่เขาได้ยืนได้ยินการอ่านของอิหมัด ผมเนี่ยก็เป็นอะไรที่จะต้องบอกกันในบางครั้งบรรยาถ้าเราได้ไปมีโอกาสไปละหมาดต,ตามมัสยิดหรือในการละหมาดที่เป็นยจมาเนี่ยบางครั้งผมผมเคยได้ยินนะบางครั้งที่เวลาอิหมัม่มอา่านสุรฟฟาะฟติห้จบเนี่ยนะครับน่ารักก็คือเราก็อา่อานฟติห้าตาแต่บางครั้งในบางกรณีเนี่ยที่อิหมั่มกําลังอา่านสุราะไม่ว่าจะสุราะใดในใน,ในละหมาดที่ต่อจากสุรฟฟาะฟติห้เนี่ยบางครั้งมะบูมบางคนก็ ไปลักษณะในการแบบอ่านตามแบบว่าเป็นสุระอที่คุ้นคุ้นเคยเป็นสุรอที่คุณหูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ไม่สมควรกระทํานะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันเป็นเรื่องของมารยาทของผู้ที่ละหมาดร่วมอยู่กับเราในบางครั้งการการที่เราได้ไปอ่านตามสุรอที่อิหมักกาลังอ่านเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นการรบกวนกับพี่น้องที่ร่วมในการละหมาดจะมาเนี่ยซึ่งอยู่ในในซอกเดียวกวับเราจริงๆแล้วก็ ไม่สมควรหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรที่จะมีการอ่านนะฮะและก็ไม่สมควรที่จะอ่านอัลกุรอานในตอนที่กําลังอยู่ในห้องในห้องน้ําและในตอนที่กําลังง่วงหนาวหานอนและในตอนที่กําลังอยู่ในสภาพที่สลืมสลือจนอาจทําให้ต้องฝืนอา่านอัลกุรอานแสดงว่าสภาพการทั้งสามเนี่ยก็ไม่ควรในห้องน้ำนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามเด็ดขาดเลยแล้วก็ บางครั้งอยู่ในช่วงที่กําลังม่วงเช่นนั่งนั่งอ่านหนังสือนานๆน,น,นะครับแล้วก็นึกขึ้นได้ปรากฏว่าหนังสือที่เราอ่านได้ไปกล่าวถึงความสําคัญของอายะกุราอานอายะหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไปจิบอยายะนั้นนํามาทบทวนแต่ว่าในระหว่างนั้นเราอาจจะอยู่ในสภาพของความอ่อนเปี้ยอ่อนเพียนะครับ <c oughs> ด้วยกับความล้าแล้วเราก็ไปอ่านในสภาพที่กําลังม่วงหรือสลืมสลืออยู่เนี่ยก็ไม่ควรที่จะ เพราะจริงแล้วเราอ่านในสภาพการที่เรามีความตื่นตัวหรืออ่านในสภาพที่เรานั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยถือว่าเป็นการอา่านที่ดีกว่านะครับแล้วก็ได้มีรายงานฮะดิษบทหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการรายงานจากท่านอาลีรดิยัลลอฮ์ะวะนูท่านได้กล่าวว่าว uh ่าอินนีตูฮิทอัลอัคกรอุลกุรอานะโรกีอัลอาซาจิดัลแท้จริงท่านอดีได้กล่าวแท้จริงฉันนั้นได้ถูกห้ามจาก การอ่านอัลกุรอานในขณะที่กําลังรู้กุ้วและในขณะที่กําลังสุยนุนะครับเป็นฮะดิษที่รายงานโดยท่านมุสลิมนะครับฮะดิษที่480นะครับและก็น,นื่องจากการขึ้นและอีกประเด็นคือจะเป็นการเคลื่อนย้ายรูกฎประเภทของการอ่านจากที่ที่เหมาะสมซึ่งอาจเป็นเหตุให้ละหมาดเป็นโมคะตามทัศนะของนักวิชาการบางท่านแม้ทัศนะที่ถูก เลือกจะเห็นว่าละหมาดยังใช้ได้อยู่ก็ตามอ,อันนี้มันก็จะมีผลนะครับถ้าเกิดถ้าเราเรียนในเรื่องของรูกกลของการละหมาดถ้าเราทราบกันเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะทราบกปนดีแต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปย้ายนะครับสภาพการหนึ่นเช่นเอาอัลกุรอานจากเราอ่านสุฟติฮะอ่านสุรต์ต่อจากสุลติฮะแล้วแล้วก็ลงลูกอัลกุรอานอุบฮานรับมิญนอาซิิบิฮันดิฮิครบสามครั้งแล้วเนี่ยจริงๆริงก็ เราก็ต้องมีตมะดินเนาะหยุดนิ่งคู่หนึ่งก่อนที่จะแยะดีดานขึ้นมาเนี่ยแต่บังเอิญในระหว่างที่ตุมะดินเนาะหยุดนิ่งเนี่ยเราก็นึกอยากที่จะเอาอัลกุรอานมาอ่านต่อตรงนี้ก็ไม่สมควรนะครับในทุกอิทิยาบทเลยอย่าอย่านึกเอาเองหรืออยากคิดว่าเอ้ยเอามาอ่านแล้วไม่เป็นไรไม่ได้นะครับนี่คือเรื่องที่สําคัญของอัลกุรอานนะครับและท่านอิหม่ามอัลนาวีรอฮิมาฮุลาะก็ท่านก็ยังท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านนะครับว่า ไม่มีทัศนะเห็นต่างสำหรับการที่มะมูมไม่ควรอ่านสุราะอื่นจากอัลฟาติฮะในการละหมาดที่อ่านดังนะครับหากเขายังคงได้ยินการอ่านของอิหมัมอยู่แต่หากเขาไม่ได้ยินการอ่านของอิหมัมอันเนื่องมาจากเขานั้นหุนหัวหรืออยู่ไกลจนเกินไปทัศนะที่มีน้ำหนักและเห็นว่าสุนัตให้เขาอ่านสุราะด,ด้วยเช่นกันนั่นก็หมายความว่าถ้าเรา อยู่ในสภาพการที่เราได้ยินอิหมัมผ่านเน,นี่ยนะเราก็สามารถที่จะมาได้อ่านตามโดยเฉพาะสุรพติีห้านะแต่ว่าจะไปอ่านตามในสุรเช่นอยกตัวอย่างในเดือนรอมฎอนบางครั้งถ้าเราไปละหมาดในในที่ที่มีนะครับฟ kind of ิสอักุรอ่านมาหรือคนที่อ่านสุรยาใเนี่ยบางอย่างเช่นการละหมาดตรอเวียบางครั้งเราก็อาจจะถือโอกาสในการฟิสอ่านตามเช่นสุรที่เขาอ่านหลังจากสุรฟัฮีห้านี่นะครับตรงเนี้ยความเหม็นของ ทัศนะของนักวิชาการเนี่ยทั้งหมดก็มีความเห็นที่เป็นไปในทางเดียวกันว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรแต่ว่าก็มีความเป็นนักวิชาการอย่างที่ว่าสามารถที่จะอ่านแล้วก็ฮัฟิตตามได้แต่ประเด็นที่ควรพิจารณาก็คืออะไรถ้าการอ่านของเรามันไม่เป็นการไปรบกวนพี่น้องที่มาร่วมละหมาจมาที่อยู่ในซอฟเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์ลฮับฟิตตามไปได้คือเราก็ใช้วิจารณญาณล้วกันว่า เช่นเขาก็ลังอ่านสุราะวดูฮาเนี่ยเออเป็นสุราะที่กำลังทบทวนนะเราก็อ่านได้แต่พยายามที่จะไม่ให้รบกวนพี่น้องที่ร่วมละหมาดข้างเคียงกับเรานะครับมาแล้วคับหอวบัตรวันนี้ก็สนสอนก็เห็นหมอโซแล้มานั่งเยอะก็เลครับครับแล้วก็ได้มีรายงานจากท่านอบูฮุรอยราะรดิยัลลอฮ์วันฮูนะครับท่านอบูรอได้บันทึก นะครับคําพูดของท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลวะไร่วะสัลลัมนะครับได้กล่าวว่าอิซาโคมาอะฮัดุลกุนมินัลไลลีฟัสตาจัมัลฟัสตาจัมัลกุรอานุอัลลาลิซานฮิฟัลมยัดริมายาคูลูฟัลยารอตาญะนะครับเราดูความหมายนะครับเมื่อคนหนึ่งคนใดจากหมู่พวกท่านลุกขึ้นมาในยามค่ำคืนเพื่อละหมาดสุนัขแล้วเขาก็พบว่าอัลกุรอานยังคงหนักที่ลิ้นของเขาอยู่ โดยที่เขาไม่ทราบว่ากําลังอ่านอะไรอยู่ดังนั้นก็ให้เขานั้นนอนตะแคงสีข้างพักผ่อนเสียก่อน h ะ d i ษบทนี้ถ้าเราจะขยายความก็หมายความว่าถ้าเขายังตื่นมาเนี่ยในสภาพที่ลิ้นของเขายังหนักเนี่ยคำว่าลิ้นหนักตรงไหนอย่างบางไยไม่ได้หมายความว่าเขาขยับลิ้นไม่ได้หรือเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ว่าเขาอาจจะอยู่ในสภาพการที่สลืมสลือเหมือนที่กล่าวไว้ในตอนแรกอยู่ในสภาพการที่ง่วงเหงาเหานอนหรือ การพูดของเขาเนี่ยลิ้นอาจทาไมมันรัวและมันอาจจะรวนถ้าเป็นในลักษณะเช่นนี้ถ้าเขายังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมนะครับที่จะละหมาดสุนัตในยามค่ําคืนเนี่ยคดิตก็ส่งเสริมว่าให้เขานั้นทําการนอนต่อเพราะว่าถ้าเขามาปฏิบัติสุนัขในสภาพที่ไม่พร้อมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการไม่ไม่สมบูรณ์ในการปฏิบัติและอาจจะเป็นการไม่สมควรด้วยฉะนั้นดีที่สุดก็เคยมีนะักวิชาการบอกว่าให้ให้ส่งเสริมนะให้มีการ อาบน้ำนะคุณหมัดนะช่วงที่ตื่นมาในช่วงค่อนท้ายของคืนสาหรับคนที่จะมาละหมาดสุนัขนะฮะัยุดนะครับแล้วก็บางฮัตติก็มีรายงานว่าไม่ส่งเสริมให้มีการอาบน้ําก่อนนอนอ่ามันก็มีมีบางาัิตษที่มาบอกพ่ออะไรเพราะว่าอันนี้ตัวนี้ต้องการที่จะให้เรานั้นนอนหลับไม่ให้มีความสบายมากเพื่อที่จะให้เราได้มีเนียดที่จะตื่นขึ้นมาละหมาดสุนัขในยาม ัคืนกันนะครับก็เดี๋ยวจะได้ขยายความอดิษต,ตรงนี้อีกชนิดนึงนะครับและเช่นเดียวกันก็ไม่สมควรที่จะอา่านอัลกุรอานในตอนที่กําลังฟังคุตบะโหมัดชัดเจนเลยคือคุตบะเนี่ยเหมือนที่เรารู้กันอยู่แล้วแค่เราไปสก,กิดเนี่ยสมมุติว่าเห็นคนคุยกันเนี่ยเราก็เข้าไปอยู่ในส่วนของการอะไรด้วยมีส่วนร่วมด้วยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องจะมาอ่านอัลกุรอานในระหว่าง ท่านข็เตกกำลัพูดตบ้านนีไม่ต้องไปพูดถึงเลยบางคนนึกสนุกอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้นะไปหยิบอัลกุรอานมาอ่านเนี่ยนะครับแล้วก็แต่สําหรับกรณีของผู้ที่ไม่ได้ยินนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสุนตนให้เขานั้นอ่านอัลกุรอานนี่คือทัศนะที่ถูกเลือกแล้วซึ่งเป็นทัศนะที่ถูกต้องแล้วก็ได้มีรายงานจากท่านโต oh ah ้วูสรอฮมฮุลลอทท่านได้กล่าวว่าฉันถือว่า การอ่านเอากุรอานในขณะที่กําลังฟังคุตบ้านนั้นเป็นสิ่งไม่สมควรเอาไว้ชัดไปเลยนะครับระหว่างฟังคุตบา้าจริงๆแล้วหัวใจเราต้องตัววัดยุอยู่กับการฟังนะครับท่านก็เตกกาลังอ่านนะครับแล้วก็แม้กระทั่งเราจะไปสกิดไม่ได้เนี่ยมันยังไม่ยังทาไม่ได้แลตต้วตอือไม่มีทาไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ก็ได้มีรายงานจากท่านอิบราฮิมอ,อันนะอิบราฮิมอุฮุมว่าเขาถือว่าการอ่านเอากุรอาน ขณะที่กําลังฟังคุตบ้านนั้นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดเลยตรงีใช่คําว่าน่าเกลียดเลยนะครับดังนั้นเราจึงสามารถประสานระหว่างรายงานสองกระแสคาต้นได้ตามที่ได้อธิบายไปแล้วข้างต้นนะครับและไม่มักรศไม่น่าเกลียดที่จะอ่านอัลกุรอานในตอนที่กําลังทําการตัววัและนี่คือมัสฮับของเรานะที่คือมัสฮับอ,อิบราฮิมชาฟิอียะซึ่งเป็นศาสนาของนักปราชญ์ส่วนมากและก็ได้มีรายง,งานจากท่าน อิบนูอัลมุนซิดจากท่าัลอตัตฮัลมูจฮิดและก็ท่านอิบนูมุบาโรกทานอิบนูอาซิอิบนูอบบิซาและนักวิชาการอีกหลายๆท่านนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดเช่นในเรื่องของการที่เราจะไปอ่านในระหว่างตามตัววสนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับก็ทําดีแล้วนะครับพี่น้องด้วยก,กับเวลาที่ต่อเนื่องนะฮะตอนนี้คุณูอามัดของเราก็จะมา ต่อนะครับในคาบที่3ก็เรียนกับพี่น้องแบบนี้ว่าในทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยพี่น้องเรามีโปรแกรมที่เพิ่มขึ้นมานะฮะในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา9โมงกว่ามาทุกวันอาทิตย์ก็ครูมัตติชาสินจะมาทบทวนการเรียนรู้นะอุสรบนะครับโดยการเรียนตรงเนี้ยเป็นการเรียนตัวบทที่จะท่องตัวบทมาตันงซึ่งก็มีเด็กๆยาวช่งของเราเนี่ยมาร่วมเรียนซึ่งผมเองก็ ถือโอกาสมานั่งทบทวนไปด้วยนะครับเป็นการเรียนอาจจะเรียกว่าเรียนในระบบในยุคก,กับคือเรียนแล้วเนี่ยอยากให้มีหลักฐานในการยกตัวบทดิติตัวหมากเช่นได้ใช้หนังสือมาตราอายุนมยะมาเป็นตัวที่ใช้ในการเรียนนะครับสําหรับเยาวชนนะฮะในบ้านปกักลัฐที่กําลังเรียนในสายของาศาสนาอยู่เนี่ยช่วงเก้าโมงช่วงเก้าโมงเอก็มาได้นะครับที่สถาบันฮเดอกอตุนมออาริฟ อุทยานแห่งการเรียนรู้นะครับที่บาลล่ต้นสุวรรณอยู่ที่ซอยกูฟีนะครับหรือบางคนนึกไม่ออกก็โทรถามคูมาโดยตรงได้นะครับตั้งแต่เวลา9ก้าโมงเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงเวลา10บโมงกว่าแล้วก็ในคาบที่2ไม่ได้ไปไหนก็อยู่เรียนกันต่อกับเ,เรื่องราวของจัญญามารยาาแห่งชาวอัลกุรอานนะครับแล้วก็ในคาบที่3ก็เป็นกัวหมัดบ้างนะครับนนครูอนัตบ้างแล้วก็ครูมูบ้างสลับกันเวียนไปนะครับก็ทำดินละ เราส่งประทานความเจริญความดีงามให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับรวมทั้งเจ้าของสถานที่ซึ่งผมก็จําเป็นที่จะต้องเอ่ยชื่อซึ่งถือว่าการที่เราจะนามชื่อคนที่เขานั้นบุทิศสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆรวมทั้งพี่น้องที่ได้ทําอาหารมาเลี้ยงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการที่จะเติมเต็มในการที่จะสร้างบรรยากาศของการรวมตัวกันในเรื่องศาสนาในการที่จะ ทำให้บรรยากาศการเรียนรู้นั้นมันเป็นบรรยากาศที่มีแต่ว่มัดแห่งความดีงามน,นะครับก็ขอส่งประทานความดีงามให้กับพี่น้องทุกท่านที่มีส่วนร่วมตรงนี้ขอทุกท่านได้ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแ,และอย่าลืมนะครับช่วงบ่ายนะครับคุณหมอสแล้ววันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วท่านก็จะมาพูดคุยกับพวกเราซึ่งตอนนี้รู้สึกได้รับเกียรติมากเลยมานั่งสอนแล้วก็มีคุณหมอ,อสอแล้มานั่งฟังเราเนี่ยโอ้โหเราคราบดูดแลเป็นเกียรติตัวเองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ช่วงบ่ายนะครับ ติดตามถ่ายทอดได้ทางเพจของมัสยิดดาวรอซาดาคุณหมอก็คงจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเราในสุขภาพในทัศนะของอิสลามเราก็คงจะได้รับการแนะนำดีๆจากคุณหมอนะครับขอเรียนทุกท่านวันนี้ในส่วนของผมก็คงจะต้องขอจบนะครับเรื่องก,กันญามายาของชาวอัลกุรอานไว้ด้วยเวลาต่เพยงท่านี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นึงจากนี้ไม่เกิน5นาทีหรือ10นาทีพมหมัดก็ จะมาต่อนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับคุมาศ99ประนามของละร์นะครับชาวเลื่องวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนกันยามารยาห่งชาวกุรอานด้วยเวลาจะเป็นตอนนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็ไปต่อกันอีกนะครับคุาศวันนี้เราโยงกันทั้งวันเลยชาวเลาบินเลยต่าฟิล์มอินดายะวัสสลามุอะลัยกุมุรานุลลอฮิวบะารากัตุฮ